ตอนฉันทำงานบ้าน มันก็เล่นเกม ตอนฉันทำอาหาร มันก็เล่นเกม ตอนกินข้าวมันก็ยังจะเล่นแต่เกมอีก ถ้าจะเล่นแต่เกมแบบเนี้ยก็ไปคบกับเกมเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเธอ ก่อนที่เธอจะเลิก ขอเขาเล่นเกมจบก่อนนะ
โอ๊ย
แม่ว่าจะลองหายไปจากชีวิตเขาดูอะ
ชีวิตเขาเคยมีเราด้วยเหรอ
พอแล้วที่พยายามทำให้เธอรักแต่ไม่ได้ ให้รักเธอถึง
ทำไมกินแต่หมูอ่ะกินผักมั่งดิ
กูอยากกินหมูกระทะไม่ใช่ผักกระทะมึงจะแดกก็แดกไปเลย
พี่ชายสองคนชื่ออะไรกันจ๊ะ
ชื่อว้าวุ่น
อะไรอ่ะ
ชื่อวุ่นวาย
ชื่อว้าวุ่น
ชื่อวุ่นวาย
โอเคนะหนูชื่อพ่อมึงตาย
มึงผู้ชายเขาบอกเขาชอบกูที่ข้างในไม่ได้ชอบกูที่หน้าตา
ไม่จริง มันจะมาเห็นนมมึงก่อนที่จะเห็นหน้าได้ไง
เขาหมายถึงจิตใจ
อ๋อ
มึงคิดว่ากูเจอใครก็เปิดนมให้เขาดูว่างั้น
เคยมีแฟนติดเกมกันไหม เคยมีแฟนติดเกมใช่ไหม โดยเฉพาะเกม Free Fire ฉันอยากขอให้เธอเลิกเล่นได้ไหม อาร์ โอ วี ก็ผ่านไปนานแล้ว ยังจะมาติดเกม Free Fire ถ้าเธอชอบมันมากมายก็ไปแต่งงานกับเกม Free Fire นะเธอ
มึง ช่วงนี้มึงแอบชอบใครอยู่เปล่าวะ
กูชอบอยู่คนเดียว
อืม ใครอ่ะ
กูชอบอยู่คนเดียว
ก็ใครล่ะ
หมายถึงกูอ่ะชอบอยู่คนเดียว
เออ ไม่เป็นไรพูดมาเถอะไม่ต้องอายใครอ่ะ
กูชอบอยู่คนเดียว
อ๋อ เออ ถ้าเกิดพรุ่งนี้โลกจะแตกเนี่ย มึงจะขอพรอะไรวะ
ก็ขอให้โลกไม่แตกไง
เฮ้ย วันก่อนค้าประหยัดเงินค่ารถเมล์ไปตั้งแปดบาทเลยว่ะ
ยังไงวะ
ก็ค่าวิ่งตามรถเมล์กลับบ้านนะสิ ไม่ได้ขึ้นให้เสียตังค์สักบาท
นี่เอ็งโง่จริงๆเลยว่ะ
อ้าวทำไมล่ะ ประหยัดเงินไปตั้งแปดบาท
ทีหลังเอ็งก็วิ่งตามแท็กซี่สิวะ มันประหยัดเงินได้เป็นร้อย
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
สี่กุมภาพันธ์พ่อมึงตาย ของวันจะใจคือดอกไม้จันทร์ ฝากใจดวงนี้ให้ดอกไม้จันทร์ สุขสันต์มันให้มันพ่อมึงตาย
ดีพี่จ๋าพี่ว่าหน้าหนูสวยไหมจ๊ะ
เออ สวยเหมือนตกมาจากฟ้าเลยแหละ
ไม่พี่ ฉันสวยเหมือนนางฟ้าเลยเหรอ
เฮ้อหมายถึงลูกอุกกาบาตนะ